เมื่อรัฐบาลจะแจกสวัสดิการบางอย่าง เช่น บัตรคนจนหรือว่าเงินอุดหนุน หนึ่งในประโยคคำถามยอดฮิตเลยนะครับคือทำไมต้องลงทะเบียนใหม่ทุกครั้ง รัฐบาลไม่มีข้อมูลของเราเหรอคำตอบคือรัฐบาลมีข้อมูลของเราบางส่วน แต่ไม่ครบและไม่เชื่อมกัน อย่างรายได้จากเงินเดือน ข้อมูลอยู่ที่กรมสรรพากร ข้อมูลผู้ประกันตนอยู่ที่ประกันสังคม หรือข้อมูลของผู้ถือบัตรสวัสดิการต่างๆ อยู่ที่กระทรวงการคลัง และแต่ละหน่วยงานใช้ระบบของตัวเองไม่ได้แชร์ข้อมูลกันแบบเรียลไทม์หรือคนทำงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าค้าขายก็อาจจะไม่ได้ยื่นภาษีทำให้รัฐบาลไม่ได้ทราบรายได้ที่แท้จริง เราจึงเห็นข่าวระบบ Negative Income Tax ซึ่งเป็นแนวคิดที่รัฐบาลไทยกำลังจะนำมาใช้ภายในปี 2570 โดยมีเป้าหมายว่าประชาชนทุกคนจะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี ไม่ว่าจะมีรายได้น้อยหรือมากก็ตาม ซึ่งระบบนี้จะทำให้รัฐบาลมีฐานข้อมูลรายได้ครบทุกคน เวลาที่จะทำโครงการช่วยเหลือต่างๆ ก็ไม่ต้องมาถามซ้ำตลอดว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ รายได้น้อยจริงไหม ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลไป ถ้าเกิดว่าคุณยื่นแบบแสดงรายได้ แล้วรายได้ของคุณน้อยไม่ถึงเกณฑ์ ก็ไม่ต้องเสียภาษีเหมือนเดิม เน้นย้ำเลยนะครับว่าการยื่นแบบแสดงรายได้ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเสียภาษีเสมอไป คุณจะเสียภาษีก็ต่อเมื่อรายได้ของคุณถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเท่านั้น